ธรรมาสัตตาธรรมาภายตาธรรมาสัตตาภายตาธรรมาสัตตารมณธรรมาภายตารมณธรรมาสัตตาภมติกาธรรมาภาเวสติติกา มานังเทวานังสัตตังสัตตังสุตวายามาเทวาสัตมนุสาเวสุยามานังมรติเทวาสัตมนุสาเวสุเนมรตินังเทวานังสัตตังสุตวามรณิมิตสวัติตังสุตวาพรหมมริสสาเทวาสัทธมนุสาเวสุพรหมเทวานังสัตตังสุตวาภัสราเทวาสัทธมนุสาเวสุอภัสรานังเทว
ปาริสุทธัง อาสาวขยาวหัง นิพพานา สังภิกขุสังโฆ อิมานิ มะยังพันเต ติจิวลานิ กัปปะลุขานิ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ ริวลานิ ปฏิคันหันตุ อัมหากัง ทิคะละตัง ผู้เจริญ พวกข้าน้อยทั้งหลาย หมายมี ครอบครัวนางดม พร้อมด้วยลูกหลาน ญาติพี่น้อง ผู้อยู่ไกลและอยู่ไกล ได้พร้อมกันมา ตาบต่อเท้า เข้าสู่พระนิพพาน อนาคตการ จะมาเบื้องหน้า นั้นแด่ก็ข้าเถิด สาธุ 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 ตุเต้านั่นไปเคนให้ครูบาครูบาครับแล้วเอาคืนมายายให้ตัวเด้อ เคนพร้อมแล้ว เออได้แล้วบ่ เออให้ไอ้จัวฮักคนละอันละอันแถมมือแถมตัวเด้อ กายเยนะวาจานวเจตสวาธัมเมกุกัมมัง ธัมโมปฏิคันหันตุอัตยนังสังโฆ
ปฏิคันหันตุ อัจจยันตังกาลันตะเลสาวริตุง
วาสเมสันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโตปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสันตุมาเตภวะวะสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวาทันติอายุวันโนสุขสมุเพกตมนุสารังหิรุนังวาสุโกวายาวัญญาปริเทวะอิตาธิกาลันตังหิตายาสดานาโสปะกะปะสิโนเปตนาปุสายากตาโหลาลาบาลัญจภิโกนามานุปาทินังตุเมปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติ
อ่ะถือว่าจบพิธี
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใครมันเหมือนเสียงคนร้องไห้ แต่คลายชายเจ้าน้ำตา เสียงนี้คือเสียงคนปวดอุรา ที่ร้องครวญหา ไก่จ๋าหลบหน้าไปไหน ไก่จ๋าขอเพียงหางตาเหลือบมองฉันกลายเป็นคนเศร้า มองฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ หรือลืม สัญญาที่เคยให้ไว้ ชาตินี้จะไม่รักใคร ฉะไหนถึงผิดวาจา ข่าวเขาว่าไก่มีแฟนใหม่ คงร่ำรวยกันใหญ่ สุขใจอยู่กับหญิงตราแต่ไก่รู้ไหม เมื่อยามไก่หลบหนีนา หัวใจฉัน แทบบ้า นอนนองน้ำตาอยู่นะ
เอา หลังจากห่อแล้ว
ไก่ จ๋าแม้ว่าฉันต้องผิดหวัง
ไอ้จั่วไอ้เน้นบนไม่ เอามุนขึ้นศาลาเด้อ มีข่าวนางขาว
ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง
ขมนอยู่ที่โฮมสก่อนเนาะ เอามาที่
ส่ง ความหลังเมื่
ถือว่ามาฮอดสถานที่แล้วส่งได้เนาะ
อวาน
มาทำบ้านคนละ
เปรียบเหมือนลบรอยชอกบนกระดานโปรดจงรักเขา
แต่ว่าเอาลงมาแล้วก็ ไอ้ตัวเครื่องนี้ไปทางกินเนาะทางกินไปก่อน
เถิดนาน ลืมฉันเสียเถิดไก่จ้า
ให้เพิ่นไปรอบนี้ก่อน เอาปีน้ำพอพ่อเองมา เข้ามาเข้ามา ตาเด้อหัวน้ำมะพร้าวเด้อ ทำงานรวม
ข่าวเขาว่าไก่มีแฟนใหม่ คงร่ำรวยกันใหญ่
เถระ
ใจ
นุเถ ระ มื้อนี้ได้มาเต้าโฮมญาติพี่น้องเพื่อมาส่ง พันเก้าร้อยหกสิบหก เป็นบุตรของ พ่อตู้กาย และแม่ตู้บุญเกื้อ กิต กิตติ ศรีวรพันธ์ อันนี้เป็นก็ได้เสียชีวิตไปแล้วเนาะ อยู่บ้านกลางเมืองทุรคมแขวงเวียงจันทน์ ครูวังเวียง เมื่อฮอด ปีพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ได้สร้างครอบครัวกับ นางอุดมวงไส ได้มีบุตรน้ำกัน ห้าคน ยิงสี่ หลานมีแปดคน ยิงสอง ตกมาฮอดวันที่สามเดือนสิบเอ็ดปีสองพัน สิบเอ็ดผู้เกี่ยว ได้มีอาการป่วย กระทันหันครอบครัวลูกหลานและญาติพี่น้อง ได้นำส่งโรงหมอแขงและโรงหมอร้อยห้าสิบเตียง เพื่อกอบกู้เอาชีวิต ของผู้เกี่ยว ได้เอาใจใส่ปิ้นสุดความสามารถของครอบครัว ลูกหลานและญาติพี่น้อง จนมาฮอดวันที่ห้าเดือนสิบเอ็ด ปีสองพันสิบเอ็ดเวลาสองโมงสิบห้านาที ผู้เกี่ยวได้ สิ้นลมหายใจ รวมอายุได้ห้าสิบห้าปี ຜູ້ກ່ຽວໄດ້ເປັນສາມີທີ່ດີ ແລະເປັນພໍ່ທີ່ດີ ເປັນອ້າຍເອື້ອຍນ້ອງທີ່ດີ ແລະເປັນພົນລະເມືອງ. ການຈາກໄປຂອງທ່ານຈັນເພັງ ຂໍເຊີນຊວນພີ່ນ້ອງທີ່ເຂົ້າມາຮ່ວມໃນງານຊາປະນະກິດສົບມື້ນີ້ ໄດ້ພ້ອມກັນລຸກຂຶ້ນໄວ້ອາໄລເປັນຄັ້ງສຸດທ້າຍ. ຂອບໃຈ.
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุโข อนิจจวัตสังขาราอุปาทาวายธรรมิโนอุปัสสิตาวานิโรสันติเมสันตุสเป ปุเรนตุสังกปาจันโตปนะระโสยะถามณิโสติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสิเรสเนจาวุธาปัญจายโนจัตตัง ยัญจะโคตากินา จินตสังฆเมสุปะโนนามาโนปาทินาโตเมปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ วะสโมสุโข อานิจจวัตสังขารา
เขียนเนาะเอาตามลำดับเนาะการเข้าเข้าทางหน้าแล้วออกทางเบื้องซ้ายมือ เอาอีกเทื่อนึง ขอแจ้ง ตัวเลข สำหรับงานฌาปนกิจศพของท่าน ใส่มือนี้ ทางคณะพุทธศาสนาที่ เพิ่นได้ถืออูถือขัน ขอให้มาจุดปัจจัยน้ำพี่น้ำน้อง
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใครมันเหมือนเสียงคนร้องไห้ แต่คล้ายชายเจ้าน้ำตา เสียงนี้คือเสียงคนปวดอุรา ที่ร้องครวญหา ไก่จ๋าหลบหน้าไปไหน ไก่จ๋า ขอเพียงหางตาเลือดมองฉันกลายเป็นคนเศร้ามองฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ หรือลืม สัญญาที่เคยให้ไว้ ชาตินี้จะไม่รักใคร ฉะไหนถึงผิดวาจา ข่าวเขาว่าไก่มีแฟนใหม่ คงร่ำรวยกันใหญ่ สุขใจอยู่กับเงินตราแต่ไก่รู้ไหม เมื่อยามไก่หลบหนีนา หัวใจฉันแทบบ้า นอนนองน้ำตาอยู่นาน ไก่จ๋า แม้ว่าฉันต้องผิดหวัง ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง จงลืมความหลังเมื่อวาน เปรียบเหมือนลบรอยชอกบน กระดานโปรดจงรักเขา นานๆลืมฉันเสียเถิดไก่จ๋า ข่าวเขาว่าไก่มีแฟนใหม่ คงร่ำรวยกันใหญ่ สุขใจอยู่กับเงินตราแต่ไก่รู้ไหม เมื่อยามไก่หลบหนีนา หัวใจฉันแทบบ้า นอนนองน้ำตาอยู่นาน ไก่จ๋า แม้ว่าฉันต้องผิดหวัง ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง จงลืมความหลังเมื่อวาน เปรียบเหมือนลบรอยชอกบนกระดาษโปรดจงรักเขา นานๆลืมฉันเสียเถิดไก่จ๋า